นี่
นี่อาหารเช้าซุเฮานะทุกคน กามีพลายปิ้งเขตสองปิ้งปิ้งป่าปิ้งหนึ่ง สบายดีตอนเช้าๆตอนนี้เฮาอยู่ป่า ของเขตบ้านลุสเรีย เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต อากาศตอนเช้าๆถือว่าเย็นสบายๆนะ เมื่อคืนนี้โชคดี ฝนมีตกห้ำชุมเฮา นะกับฝนตกเฮา ก็ไม่ยุ่งไปเลยเพราะเฮามีผ้ากั้งนะ ตอนนี้เฮาไปยามมอง ก็ถือโอกาส บันทึก วิถีชีวิตของชุมเฮาอยู่ป่าเฮ้อทุกคนได้เบิ่งนะ ป่านี่ลายอยู่ป่านี่ หามันมีถือมองเฮา ป่ามันสลาดบ่เด้อ หลายป่านะ โอ้เส้นวายฮะนะ แม่มาเส้นวายนี่ ง่ายเนาะอึ๊บ อึ๊บ โอ้น้ำใสหรือมงนี่เนาะฮะ โอ้โห คักเลย ใส่ใส่ปะ โอ้โห มันล้มนะ อ่า เออ โอ้ยป่าแถวนี้ หกนะ มีสามารถที่จะขึ้นได้ป่าแถวนี้ ดงนะเหมือนป่า ใช่มองนะ โอ้ยงามเลย แถวนี้ ไป ฮะ โอ้ ลึกเลยป่าแถวนี้ พูดเนาะ เป็นผู้ขึ้นไปเลยได้ โอ้นี่ ป่า นี่ โอ้ มันถือตัวใหญ่เลยนะป่านี่เนาะ
อืม
ว้าว นี่ป่าดิ เนาะ นี่ทุกคนนี่
โอ้ไปกินเลยสาว
ว้าย
ได้กินได้แบบนี้
ได้กินแล้วตอนเช้านี่
บ่กระปูกินมานะ
เนี่ยนั่นได้เอ้ย
ได้กินสองโต
กระปูกินยังแค่นี้นะ นี่
มีสองโต
เอ้ย ถือว่าอันกินตอนเช้าเฮามีแล้วล่ะนะเมื่อคืนนี้ทีมงานทำไปการเขต ก็ได้หลายเติบ แล้วก็ มาซื้อหมองปลาไว้นะเมื่อวานนี้เฮาซื้อหมองปลาไว้แต่ว่าป่ามันมีเฮาเนื่องจากว่ามันเห็นมองพอน้ำมันใสนะ กระปูกินยังแค่ไหนได้
อ่า
มันมีเมิดถ้าน่ากินเนี่ยเรียบร้อย
ทั้งมองเขาเลย
มัวทั้งมองเลย <laughs> นาคทันนี้ลายได้นาคทันนี้ได้
หลาย
<laughs> พื้นป่าแถวนี้นี่ทุกคน จะมีสัตว์หมดทุกอย่าง มีทุกอย่างเลยนะสัตว์นี่ เฮามีสามารถที่จะขึ้นไปทางเทิงได้เนื่องจากว่ามันหกโพดเฮามีแต่เลาะตามสายน้ำนี่แหละ หาอยู่หากินก็ได้ นะ คุณดูอย่างได้บุญไหนเป๊ะเสียตัวอ๋อตัวคุณ ทีมงานเฮานี่ถือว่าเขาเก่งในการหาอยู่หากินเก่งทุกอย่าง นะเฮาก็เลย เอาเพิ่นมานำนะ ถือว่าขี้ดินแถวทั้งเทิงนี่ ถ้าขึ้นไปอีกนะ จะงามคล้ายๆคือหนังอังกอร์ วังหันเลยแหละนะ เรียบร้อย
ปลาดุกตามโต
เนี่ยก็โอเคแล้วเฮากินใช่ไหมนะ เขตเฮาก็มี ป่าเฮาก็ได้โอเคแล้วนี่
ปลาดุก
กระดูกนี่ก็มือแล้วก็ปิ้งกินนี่ อันนี้นะ
กระปูกินเมื่อ
<laughs> กระปูค่ายกินมันวะ
มันคือ
ปูค่ายนี่ลายนะกระปูหินแถวนี้มันอยู่แถวตามนี้ คือว่าโห้ยสายนี่นี่ กระตกเสียบางเหงได้ โห้ยสายนี้ ใส่ละน้ำแถวนี้ คักเลย ต้มยังเด้ทาเด้ ปดอ้อบัดนี้ ส่วนลายนี่ปลาข้าวกั้ง นะ ลายแถวนี้ ปลาคอธรรมดานี่มันมีได้ มันน่ะปลาคอหิน
โอ้ยผิดสูตรเลย เข้า
เป็นแล้วเขตเมื่อคืนนี้นะมึงดู มันยังลอย ไหลเติบน้องการแป๊บเดียวนึง ที่แต่โอดเป็นสลาย ยาเข่งเนาะ เขตเมื่อคืนนี่เพิ่นไปการนี่ไปการข้าวเดียวกันได้ แต่ได้ประมาณบาง100ปลายหรือ200โตนี่แหละคือเขตย่ำนี่นี่เวลามันไข่ปุ๊บ มันจะขึ้นไปเทิงบกพุ่นได้ ขึ้นไปดงพุ่น เพราะนิสัยของเขตในแถวนี้นี่ เวลามันไข่ปุ๊บแล้วมันเข้าดงนะเวลามันจะไข่ปุ๊บแล้วมันสิมาหาน้ำนะเพราะย่ำนี้นี่การเขตนี่ก็สิมีหมอเบลอแต่หมอกันหาปลาหลายกว่านะ สำหรับบอนอยู่บอนเศร้าซุเฮานี่ นี่ล่ะ เอานอนกันอยู่4คนนะ เฮานี่นอนนี่ และ เวลานอนปุ๊บนี่เอาเวลาเอาตีนลงมาเงี้ยวมาอย่างกลางคืนนี่ต้องเบิ่งตีนให้ละเอียดก่อนเพราะยันทะแถวนี้มีทะได้แถวนี้ได้ นี่ ทะมีมันจับแล้วก็มานี่นะ พุ่น3คนนอนอยู่พุ่นนะ วันนี้หน้าฝนนี่เฮามีสามารถที่จะมาได้ป่าแถวนี้หนึ่งมีทะหลายนะ ทั้งเทิงพุ่นมีต้นใบเฟิร์นข้าหลวงพุ่นนะพุ่น มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติมันเองนะพุ่น มี4ต้น ทั้งเทิงพุ่นอีกพุ่น ต้นนั้นอีนี่ วันนี้ทั้งเทิงขึ้นไปอีพุ่น จะมีต้นไม้คอนี่ ต้นไม้ต้นอนนา ใบตาวนี่ อันนั้นโกยป้า นะ ต้นใบเฟิร์นนะหลายหลายได้หลายอะไรได้ต้นใบเฟิร์นข้าหลวงนะ คุณ มาป่าแต่ละเธอก็มีความสุขทุกเธอที่มา โอ้ คัก
Này thuộc về chọn kẻ ngoài chứ chọn gì.
อันนี้เนี่ยเป็นใบคอเลยทุกคนเลย ใบคอเนี่ย เพื่อจะเอามาห้อยเด้ มาห้อยให้มันเป็นฮุบจุ้งกุ๊บแล้วสามารถที่จะมาตักน้ำมาเนี่ย แล้วก็เอามาต้มกินได้เลยได้ ถ้าฮาบูมี่นะไม้ซอดไม้เฮนะ สามารถต้มกินได้เลยนะ ต้มน้ำนะ คือว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน คือว่ามันขังน้ำได้หลาย มุ่งเฮือนมุ่งอย่างก็เอาตัวนี้นะ
ฮะ
เฮ็ดเพิ่นนี่นะ
เบิ่งหาสิลองเฮ็ด
เฮ็ดหยัง
เฮนซานเฮนซาน
เฮียนชาญหน่อยหนึงก็
เฮ็ดซานเฮ็ดซานหยังนี่
เออ
คักเนาะ เออ บัดอันนี้ได้ซะคือวีคือหยังนี่มีหยังนี่ ฮะ วีโตบ่
<laughs> แม่
ฮะ
มีแม่น
มีหยังฮะ
ก็จะเฮ็ดบ่อนกินข้าวสิหน่อยนี่
บ่กินข้าวปูกินข้าว
เออฮอกินข้าวข้าวเจ้าเฮากินเด้ แล้วก็ฮอกันน้ำ
อ๋อ เฮาบ่ได้เอาอันนั้นมานำเนาะ
เออบ่ได้เอาถ้วยมา
บ่ได้เอาถ้วยมาแล้วก็บ่ได้เอากระปังไม้มาที่คันคือไปเอานะก็คือเอานี่มาห้อง
อืม เออ
กระหูกนะ
เออ หนึ่ง
อันนี้สันไล่หันอันนี้นะ
เออ
ว่าตัวสันมันเป็น
สารมีเป็นได้ เฮียนเอาชื่อเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดหน่อยหนึง
ก็คือเด็กน้อยให้ลิ้นเนาะ
เออ
คัก
บ่มีหยังเฮ็ดเด้ <laughs> ເອີ ເຂົາເຈົ້າມາຕັກບັດນີ້ຊະ ນີ້
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเขาจะจักชนี้เห็ดถ้วย
ກິນ
อ๋อแม่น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 
แจ๋วแจ๋ว
เอิ้นว่า ภูมิปัญญาชาวบ้านที่ใช้ชีวิตอยู่กับป่า เอาของจากธรรมชาติมาเฮ็ดประโยชน์นะ ความแตกต่างอันนี้เผ่ากระต่างมาจากเมืองท่าเมืองทอง อันนี้เผ่าตรีของเมืองเซโปน ระหว่างความแตกต่างระหว่างสองชนเผ่านี่แนวใด กินข้าวเด้
จะด้อย
จะโดย ตัวจะโดย
ຈະໂດຍຄືກັນ
มีหยังที่ผิดเพี้ยนจากกัน ชนเผ่ากระต่าง
ปลา เออปลา
ป่านี้อันนี้ชนเผ่าตรีนี่เชีย
อืม
ตัวเด้
ตะกร้า
กระต่างฮะ
ตะกร้า
อากากับเผ่ามังกร
คล้ายคือกัน
อันเดียวกันก็เอิ้นอันเดียวกัน
ใครกันเนาะ
มากองกับกระตางคือกัน
อ๋อต่างจากนั่นไหนใช่เผ่ามังกรนี่นั่นไหนใช่ที่มันแตกต่างจากอันเผ่ากระต่าง
แตก แตกต่างกันเขา
อีเอ้ย
ฮะ
แตกต่างบ่หลายดอก
อ๋อ
เอามากองมีแต่เขาเอิ้นว่าลวดลวดหั่นนะ
โง่ได้เอิ้น
รถนี่แปลว่าหยัง
ลวดหันลอดอ๋อ
อ๋อรถนี่รถ
ลวด
อ๋อ
มากอง
บัดนี้เผ่าตีได้ใช่
รถคือกันรถ
รถ
รถคือกันเนาะ ถือว่ามีแตกต่างจากกันเนาะสองชนเผ่านี่เนาะ
ตรีนี่ตรีนี่ งัวกระตั้งกับเฮา
งัวกับตะแกรง
เฮาตะแกรงมันนั่นเถือเถือ
ฮะ เอา
ตรี
โอ้แตกต่างกันหลายเนาะ
เถือเถือ
อันเผ่ามังกรกับตะแกรงคือกัน
ตะแกรง
เออ
กระต่างกับตะแกรง
อ๋อ
มีสตรีหน้าต่าง
ตีต่างเนาะบัดนี้ชนเผ่าอันนี้นี่
ตรีต่าง
เวลา10 12 13 ปีหรือ15 ปีนี่ต้องแยกออกไปนอนต่างหาก
ตรี
ต้องแยกตอนต่างหากเนาะบ่ว่าผู้หญิงผู้ชาย
หมอนี่ก็แยกบ่
แยกบ่
บ่
อ๋อชนเผ่านี่บ่แยกเนาะ
จกเอาเลย
เออ
จกได้หมอเนี่ย
ส่วนทางเฮาบ่ได้ สมมุติว่ามีลูกสาวก็นอนอยู่เรือน
นอนอยู่เฮือนเนาะ อ๋
นอนยืน
มีแต่อยู่คนละห้อง
อ ก็แนวมันเด้บ่เออก็อยู่คนละห้องฝ่ายก็สิทธิชนบุคคลนะสิทธิชนโต อ๋อ
อันนี้อันใหญ่มาไปนอนเรือนหมู่
ไว้นอนเฮือนหมู่ กับบ่แม่นนนหมู่คือแยกอ้อตั้งหะพ่อแม่ปูเฮอ อ๋อ คือนี่คือความแตกต่างของชนเผ่า กระต่างกับชนเผ่าตรีนะแตกต่างกันน้อยเดียวนะ โอ้ ไม่ห่างว่ะ นี่อาหารเช้าสุเฮานะทุกคน กามีพลายปิ้งเขต2ปิ้งปิ้งปลาปิ้งหนึ่ง อันนี้เลยฮะ เยี่ยม มีพลายเด้อทุกคนเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ นี่แหละปัจจัยสี่ของมนุษย์เฮานะมื้อเช้ามากินข้าวนั่นนี่ได้บ่มีพลาย มาเฮาก็จะกินข้าวตรงนี้ โอ้
แกหมด
นี่บ่ เฮ้อ คักว่ะ
อ่ะ มาเจาะหน่อย
อันนี้ตัวใหญ่เนาะ
ปลาดุกแสบแท้
นี่ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเนาะคนพวกนี้เนาะ
มุงเฮิรนก็ได้
มูเหินได้ เฮ็ดอัน
มุงเฮิรนมุงเถงไห้เถงหน้าตายตามสบาย เอา โอเค
นี่พากันกิน เนี่ยได้ละ สุมเฮาสี่คนนี่กินข้าวในเฮิรนหมดเด้อก่อนมื้อนี่
เฮ้ย
หอมนะ กินไปกินมากก็แซ่บเนาะ
เมื่อวานนี้ยังมาลองช่องแช่งอยู่ตรงเมื่อวานนี้ มันจะกินโดนไม่ทู่
กินข้าวเหนียวข้าวอันเจ้านี่คนละอารมณ์เนาะ
เอาคนละลม
นี่
กูเว้ยเนาะกูไม่ ใหม่
แซ่บทุกคนเลย เฮิงๆจะได้ไม่กินข้าวป้านะพอมากินข้าวป้าแล้วก็ คัก
ก็
ป้าพื้นนี้นี่ มีพิเรแน่สัตว์เนาะ
โล หลาย
หลายเนาะ
หลายยังมีสัตว์
สัตว์มีหลายอยู่เนาะ
นั่น ยังสมบูรณ์อยู่สัตว์
ยังสมบูรณ์อยู่เนาะ พวกสัตว์ใหญ่ก็มีอยู่เนาะ
มี แบบ แบบนั่นนะเยื่องหรือว่าพานก็ได้กว้างก็ได้
มีเนาะมีอยู่
มันมีเนาะทีนี้
คือเนื่องจากว่า ป้าพื้นนี้นี่
หาแรง
มันหึ่นไปยะเนาะ
มันเพิ่งเป็นยาก
มันยะ สัตว์ก็อยู่หลาย
มันผู้
มันผู้หลาย
หลายเมื่อย
ทีมงานยังป้าเฮาฝันยังเมื่อคืนนี้
ไม่ได้พัน
บ่ได้ฝันยังวะ
บ่
นอนหลับฝันดีเนาะ
บ่
โอ้ เด้ เด้ ต้มนกกินเฮากันไม้นี่แล้วนี่ เยี่ยม ป้านี่แม่นบ่ป้าสงวน บ่แม่นเนาะ
ป่าสงวนอยู่เขตระวิ่งระเบิดพุ่น
ต้มนะ สำหรับป่าพื้นนี้นี่มีแม่นป่าสงวนเป็นป่าส้มไซของชาวบ้าน แต่ว่าชาวบ้านแถวนี้นี่กะคนมีค่อยมาเนื่องจากว่าบ้านเขาก็มีประชากร แค่100 ปลายคนนะ สัตว์ป่าแถวนี้ก็ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์สัตว์ป่ายังหลายอยู่เนื่องจากว่า ป่าเพิ่นมันเป็นดงเป็นพิโลเด้มันไปหาล้าเนื้อมันอย่างกะยะนะแต่ว่าชาวบ้านก็เจ้าก็หาจับกบจับเขียดกินจับปลากินนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คือเข้าจะ กลับมาละจบเท่านี้ละมีแต่กินน้ำแล้วแล้วก็มือ นะเพราะว่าต้องฟ้ามือเพราะว่าถ้ามือ อาณา ซอยร้ายเฮาฮ้อนเฮานะแต่ว่าเฮายังมีแผนที่จะไปบ้านตอนาอี บ้านตอนาอีนี่กาเป็นบ้านอาณา บ้านตอนาอีเป็นบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ติดกับชายแดนเวียดนามห่างจากเวียดนามแค่500 เมตรเท่านั้นเฮาก็สิไปนอนอยู่หั่นคืนนึงแล้วก็ถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนแถวนั้นเพื่อทุกคนได้เบิ่งเอ้า แล้วพบกันพี่น้องบ๊ายบาย